สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะดิฉันอิสริยากรอินทโชติรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ รัฐบาลย้ำสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นเรื่องสำคัญของประเทศให้กองทัพทำหน้าที่อย่างเต็มที่ไม่ยอมให้กัมพูชาใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์รุกล้ำอธิปไตยของไทยเป็นอันขาด พร้อมจัดการปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากกัมพูชาอย่างต่อเนื่องขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยย้ำกองทัพต้องการอะไรให้บอกจัดให้ทันทีส่วนการรับมือพายุคาจิกิสั่งการให้ทุกองคาพยพของรัฐพร้อมรับมือ หนึ่งถึงสอง วันนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีข้อสั่งการจากนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีถึงการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาและผลกระทบจากสถานการณ์พายุคาจิกิซึ่งได้เตรียมแผนรับมือตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่มีข้อสั่งการเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การสนับสนุนทรัพยากรต่างๆให้กับกองทัพ ทั้งนี้รักษาการนายกรัฐมนตรีราชการแทนนายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณทหารหาญที่ประจำอยู่ชายแดนทั่วประเทศไทยในทุกพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่ต้องอดทนอดกลั้นจากการยั่วยุของฝ่ายกัมพูชาทั้งการปฏิบัติหน้าที่ทางทหารและการใช้โล่มนุษย์ที่อาศัยประชาชนนำหน้าเคลื่อนไหวด้วยวิธีการต่างๆในการนี้หากกองทัพต้องการสนับสนุนอุปกรณ์หรือทรัพยากรเร่งด่วนใดๆขอให้แจ้งศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาดำเนินการประสานจัดการให้ทันทีโดยให้หน่วยงานต่างๆยึดถือว่าสถานการณ์ชายแดนเป็นเรื่องสำคัญของประเทศ นอกจากนี้ยังมีข้อสั่งการให้สบทก.ประสานการปฏิบัติให้มีผลสัมฤทธิ์กระชับความเป็นเอกภาพทั้งการทหารการต่างประเทศการสื่อสารประชาสัมพันธ์รวมถึงการปฏิบัติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยรวมถึงมาตรการอื่นๆอาทิเข้มงวดกับการปฏิบัติห้ามไม่ให้พลเรือนกัมพูชารุกล้ำเขตแดนอย่างผิดกฎหมายและการติดตามเร่งรัดปราบปรามอาชญากรรมด้านสแกมเมอร์ สอง สั่งการให้กรมอุตุนิยมวิทยาและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยติดตามสถานการณ์พายุคาจิกิอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อตัดสินใจแจ้งเตือนภัยสื่อสารให้ทั่วถึงและเหมาะสมด้วยระบบต่างๆโดยเฉพาะระบบ Call Broadcast และเตรียมการกู้ภัยในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างทันการ สาม สำหรับการบริหารจัดการระบบคลาวด์ภาครัฐ เพื่อให้ประเทศไทยมีฐานข้อมูลกลางของรัฐในการจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ที่มีมาตรฐาน เป็นระบบ ครบถ้วน และมีความปลอดภัย ให้ทุกส่วนราชการและหน่วยงานของรัฐที่มีการตั้งงบประมาณเพื่อจัดซื้อจัดจ้าง หรือเช่าใช้บริการระบบคลาวด์ ชะลอการดำเนินการดังกล่าวไว้ก่อน เพื่อรอความชัดเจนเกี่ยวกับแนวทางการบูรณาการโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลของประเทศไทยจากกระทรวงดีอี ในฐานะหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล เพื่อประกอบการดำเนินการ โดยให้กระทรวงดีอีเร่งเสนอแนวทางดังกล่าวต่อครม.ภายในหนึ่งเดือน และมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ มหาดไทยเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นโครงสร้างบัญชีอัตราเงินเดือนข้าราชการ และพนักงานส่วนท้องถิ่น มุ่งยกระดับการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพ มีความเสมอภาคและมีความเป็นธรรมนายอัศสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการรับฟังการประชุมความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโครงการจัดทำโครงสร้างบัญชีอัตราเงินเดือนของพนักงานส่วนท้องถิ่น ณ ห้องประชุมนพวงศ์หนึ่ง ชั้นสอง โรงแรมเดอะทวินทาวเวอร์ กรุงเทพมหานคร โดยมีนายบุญธรรม เลิศสุขีเกษม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านบริหารและการจัดการในคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พร้อมด้วยผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ผู้แทนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นายชาคิด สุรณัฐกูล หัวหน้าสำนักคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้แทนผู้บริหารอปท ผู้แทนข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่น บริษัทวินทูเกเตอร์จำกัดในฐานะที่ปรึกษาการจัดทำโครงสร้างบัญชีอัตราเงินเดือนของข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นและผู้เกี่ยวข้องจำนวน หกสิบ คนเข้าร่วม นายอาศิษย์กล่าวว่าบุคลากรถือเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนบทบาทหน้าที่ภารกิจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตและความก้าวหน้าของข้าราชการและพนักงานส่วนท้องถิ่นเป็นสิ่งที่กระทรวงมหาดไทยให้ความสำคัญจึงได้ดำเนินโครงการจัดทำโครงสร้างบัญชีอัตราเงินเดือนของพนักงานส่วนท้องถิ่นในรูปแบบร้อยละ เช่นเดียวกับข้าราชการพลเรือนสามัญ และข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อยกระดับการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานและพฤติกรรมที่สนองตอบต่อความต้องการของประชาชนเป็นอย่างดี การรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์จากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งจากผู้บริหารส่วนท้องถิ่น ปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะมีส่วนทำให้เกิดโครงสร้างบัญชีอัตราเงินเดือนของข้าราชการ และพนักงานส่วนท้องถิ่นในรูปแบบร้อยละ ที่มีความเหมาะสมสอดคล้องกับระบบจำแนกตำแหน่งแบบแท่ง มีความเสมอภาค มีความเป็นธรรม และมีความน่าเชื่อถือ ถูกต้องตามหลักวิชาการ และความคิดเห็นของทุกท่านจะถูกนำไปพิจารณาอย่างรอบคอบ เพื่อให้เกิดเป็นแนวทางที่ชัดเจน และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาระบบราชการส่วนท้องถิ่นของประเทศไทยในอนาคต การรวบรวมข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะในวันนี้ จะถูกนำไปปรับปรุงและพัฒนารูปแบบการเลื่อนเงินเดือน และจัดทำรายงาน การศึกษาฉบับสมบูรณ์ โดยบริษัทที่ปรึกษาจะนำเสนอผลการศึกษาการเลื่อนเงินเดือน แบบร้อยละจำนวน สาม รูปแบบได้แก่ แบบใช้ฐานในการคำนวณการเลื่อนเงินเดือนจากค่ากลางเดียว ซึ่งคำนวณจากผลรวมของอัตราเงินเดือนสูงสุดและต่ำสุดหารสอง แบบใช้ฐานในการคำนวณการเลื่อนเงินเดือนจากค่ากลางสองค่า โดยมีหลักการคิดเช่นเดียวกับสำนักงานกพ.และการปรับขึ้นเงินเดือนเป็นร้อยละจากเงินเดือนของตนเองโดยภายหลังจากการรับฟังความคิดเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะได้เสนอคณะอนุกรรมการด้านมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น และคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พิจารณาจัดทำมาตรฐานกลางเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไป และมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ ปลัดเกษตรเปิดเวทีให้คนรุ่นใหม่ร่วมแสดงแนวคิดในการพัฒนาองค์กรร่วมกัน ในกิจกรรม Office of the Permanent Secretary for Ministry of Agriculture and Cooperative Town Hall and Innovation Wall ภายใต้หัวข้อ Break a Limit ทลายขีดจำกัดของคน สปกส นายประยูร อินสกุล ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยภายหลัง เป็นประธานพิธีเปิดและร่วมเสวนาในกิจกรรม โดยมีนางอัญชลี สุวจิตตานนท์ รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางธนินพันธ์ ภววัฒนานุสรณ์ เกษตรและสหกรณ์ จังหวัดปทุมธานี นางสาวอัจฉริยา จันทรวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหาร ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ร่วมกิจกรรม ณ ห้อง หนึ่งหนึ่งห้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และผ่านระบบออนไลน์ ว่ากิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้บริหารได้สื่อสารกับบุคลากร ผู้ปฏิบัติงานทั้งส่วนกลางและภูมิภาค ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างโอกาสรับรู้และความเข้าใจถึงนโยบาย ทิศทางการดำเนินงานและเป้าหมายองค์กร และเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรได้ร่วมแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ ทักษะ และความคิดสร้างสรรค์ เพื่อก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและสร้างคุณค่าหรือประโยชน์ในองค์กรและสาธารณะ รวมทั้งส่งเสริมและขับเคลื่อนวัฒนธรรมขององค์กร ให้มีความเข้มแข็ง และมีการยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น และการทำงานเป็นทีม ซึ่งจะเป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ต่อไปในอนาคต กิจกรรม Town Hall เป็นพื้นที่ให้บุคลากรทุกคนได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างเปิดใจ และเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร คือการเปิดใจปรับตัวสู่การทำงานแบบใหม่ การสร้างสรรค์เพื่อก่อให้เกิดคุณค่าแก่องค์กร นอกจากนี้ยังมี Innovation Wall ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับระดมสมองและจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ของทุกคน เพราะนวัตกรรมไม่ได้เกิดจากใครคนใดคนหนึ่ง แต่เกิดขึ้นจากไอเดียเล็กๆของพวกเราทุกคนที่มารวมกัน และผมเชื่อว่าไอเดียเหล่านี้จะสามารถนำไปพัฒนาเป็นโครงการดีๆได้ ที่ช่วยยกระดับการทำงานของเรา และสร้างคุณค่าให้กับองค์กรและประเทศต่อไปในอนาคต และมาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ ปลัดกระทรวงท่องเที่ยวเยี่ยมสนามวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์โลก สนามเมืองย่าโม ติดตามการแก้ปัญหาน้ำท่วมขัง พร้อมชมการแข่งขันคู่ แคนาดาสเปน นางสาวณัฐริยาทวีวงศ์ ปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เดินทางมาสนามจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองย่าโม และให้กำลังใจนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน สนามชาติชายฮอ จังหวัดนครราชสีมา โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ หนึ่ง เพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และทีมงาน พร้อมเชียร์การแข่งขันโดยปลัดกระทรวง ได้เข้าเยี่ยมชมที่พัก และสภาพความเป็นอยู่ของนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน พร้อมเน้นย้ำถึงมาตรการการดูแลความปลอดภัย และสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบครัน เพื่อให้นักกีฬาทุกชาติเกิดความมั่นใจและแข่งขันได้อย่างเต็มศักยภาพ และ สอง เชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งนอกจากจะได้ร่วมเชียร์นักตบสาวไทยและทีมดังจากทั่วโลกอย่างใกล้ชิดแล้ว ยังสามารถสัมผัสเสน่ห์ของเมืองย่าโม ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และธรรมชาติ อาทิ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี วัดศาลาลอย ปราสาทหินพิมาย และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตลอดจนอาหารพื้นเมืองที่มีเอกลักษณ์ โดยก่อนเดินทางมายังสนามการแข่งขัน ปลัดกระทรวงท่องเที่ยวได้เดินทางเยี่ยมชมจุดก่อสร้างสกายวอล์ก บริเวณพื้นที่เขาเขื่อนลั่น ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งกระทรวงท่องเที่ยวได้อนุมัติงบประมาณโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ และพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ บริเวณพื้นที่เขาเขื่อนลั่น ตำบลคลองไผ่ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้รับงบประมาณภายใต้แผนงานบูรณาการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงิน หกสิบสามจุดห้า ล้านบาท การจัดการแข่งขันครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะเป็นเวทีสำคัญของการแข่งขันวอลเลย์บอลโลก แต่ยังเป็นโอกาสทองในการส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศไทย และกระตุ้นการท่องเที่ยวในภูมิภาค ทั้งเหนือกลางใต้และอีสาน อย่างเช่นจังหวัดนครราชสีมาถือเป็นหัวใจของภาคอีสาน การแข่งขันในครั้งนี้ที่ประเทศไทยจึงไม่ใช่เพียงศึกกีฬาแห่งศักดิ์ศรี แต่ยังเป็นเวทีที่สะท้อนพลังแห่งมิตรภาพ ความร่วมมือ และการท่องเที่ยวไทยในเวทีโลกอย่างแท้จริงด้วย ดิฉันอยากจะเชิญชวนชาวไทยและชาวต่างชาติ หากท่านมีบัตรเข้ามาชมการแข่งขัน ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดที่จัดการแข่งขัน มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ จัดไว้ให้สำหรับทั้งนักกีฬา เพราะผู้ที่มาเชียร์ โดยท่านสามารถนำบัตรที่เข้าชมการแข่งขัน ไปเข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละจุด ร่วมกับททท.ได้ฟรี เช่น พิพิธภัณฑ์ สถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์โดยรอบ นี่คือ sport tourist ที่รัฐบาลโดยกระทรวงท่องเที่ยวพยายามผลักดันอย่างชัดเจน จากนั้นปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้ร่วมชมการแข่งขันวอลเลย์บอลระหว่างทีมชาติแคนาดาสเปน บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก ผู้เข้าร่วมชมการแข่งขันทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างส่งเสียงเชียร์ทีมที่ตัวเองรัก โดยช่วงพักครึ่งมีการเปิดเพลง To be the Champion เสียงเชียร์เพื่อแชมป์ ซึ่งเป็นเพลงประจำการแข่งขันครั้งนี้ ปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา จึงได้ชวนทีมงานและกองเชียร์ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ลุกขึ้นเต้นสนุกไปกับการเชียร์เพื่อร่วมกิจกรรมของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติด้วย ทั้งนี้นางสาวณัฐริยายังได้ติดตามกรณีที่โซเชียลมีเดียมีการแชร์ภาพสนามชาติชายฮอลล์น้ำท่วมจนนักกีฬาสาธารณรัฐเช็กต้องลุยน้ำท่วมเข้าสนามเพื่อลงแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาบอกว่า จังหวัดได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยได้ทำการขุดลอกท่อ สแตนบายรถสูบ และสแตนบายอ่างเก็บน้ำ พร้อมวางจุดกำลังคน รวมถึงยกระดับทางเดินให้สูงขึ้น เตรียมรับมือในช่วงที่มีพายุนี้ด้วย และข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ TikTok ประเทศไทยได้จัดงาน Future of Trust Summit สองจุดศูนย์ ประกาศเดินหน้าโครงการ คนไทยรู้ทัน ซีซั่นสอง อย่างเป็นทางการ โดยผนึกกำลังกับ สิบสอง หน่วยงานชั้นนำจากทั้งภาครัฐและประชาสังคม เพื่อยกระดับการสร้างความตระหนักรู้และมอบทักษะดิจิทัลที่จำเป็น ให้คนไทยสามารถรับมือกับกลโกงและภัยออนไลน์ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในปัจจุบัน โครงการนี้เป็นการต่อยอดความสำเร็จจากซีซั่นแรกที่สร้างปรากฏการณ์ด้วยยอดรับชมสูงสุดถึง สามพันสี่ร้อย ล้านครั้ง โดยในซีซั่นสองนี้ได้ขยายความร่วมมือกับพันธมิตรใหม่ สี่ หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ กรมสอบสวนคดีพิเศษ และกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เพื่อเสริมทัพความแข็งแรงร่วมกับพันธมิตรเดิม นายประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ประธานในพิธีได้เน้นย้ำว่า การสร้างความตระหนักรู้ด้านดิจิทัลให้กับประชาชน คือภูมิคุ้มกันที่สำคัญที่สุด ในการแก้ไขปัญหาการหลอกลวงทางออนไลน์อย่างยั่งยืน ด้านคุณชนิดา เสริมว่า เป้าหมายของเราคือการปลูกฝัง New Online Behavior หรือพฤติกรรมออนไลน์รูปแบบใหม่ที่ปลอดภัยให้กับคนไทย ผ่านการสร้าง Big Idea ที่จดจำง่ายและนำไปปฏิบัติได้จริง การผนึกกำลังครั้งสำคัญของ สิบสอง องค์กรผู้เชี่ยวชาญทั้งภาครัฐและประชาสังคม ที่จะมาย่อยข้อมูลยากๆ และตีแผ่ทุกกลโกงให้คุณเข้าใจง่าย ผ่านเนื้อหาที่สนุกและสร้างสรรค์ เพื่อสร้างพฤติกรรมออนไลน์รูปแบบใหม่ ที่ปลอดภัยสำหรับทุกท่าน ผ่านเวทีเสวนาที่น่าสนใจ สาม หัวข้อ เพื่ออัปเดตกลโกงและแนวทางป้องกันจากผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งสรุปประเด็นสำคัญได้ดังนี้ เอ๊ะให้ทัน ถามให้ชัด อ๋อให้ไว รู้ทันทุกรูปแบบ เวทีเสวนานี้จะเจาะลึกภาพรวมของปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ และแนวทางการแก้ไขที่แต่ละหน่วยงานกำลังดำเนินการอยู่ พร้อมประกอบด้วย กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ให้ความสำคัญกับการปราบปรามอาชญากรรมทุกรูปแบบ ตั้งแต่บัญชีม้า ซิมผี ไปจนถึง เอส เอ็ม เอส หลอกลวง โดยได้บังคับใช้พรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี และจัดตั้งศูนย์ข้อมูลเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับภัยออนไลน์โดยเฉพาะ สำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ เน้นภารกิจป้องกันพื้นฐานไม่ให้ประชาชนถูกหลอกลวงทางไซเบอร์ ผ่านการให้ความรู้การป้องกันทางเทคนิค และร่วมมือกับเครือข่ายพันธมิตรในการช่วยเหลือประชาชน กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ดำเนินการทั้งในมิติของการป้องกันและปราบปรามอย่างจริงจัง มีการจับกุมแก๊งมิจฉาชีพอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการสื่อสารเชิงรุกผ่านโซเชียลมีเดีย โดยนำประสบการณ์จากการสืบสวนมาตีแผ่กลโกงและแจ้งเตือนประชาชนให้รู้เท่าทัน สแกนโกงก่อนช็อป เช็คชัวร์ก่อนจ่ายบนแพลตฟอร์มแนวใหม่ของโลกการซื้อขายออนไลน์ เวทีนี้มุ่งเน้นไปที่การสร้างความปลอดภัยในอีคอมเมิร์ซที่เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงมาร่วมให้ข้อมูล ผู้ร่วมเสวนาจาก อย สคบ และสภาองค์กรของผู้บริโภค ได้เน้นย้ำถึงวิธีการตรวจสอบสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน สินค้าปลอม และการรักษาสิทธิของผู้บริโภค ขณะที่ ซี ซี ไอ บี และ อี ที ดี เอ ได้ให้มุมมองด้านการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ขายที่กระทำผิด และการกำกับดูแลแพลตฟอร์มให้มีความน่าเชื่อถือ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายในระยะยาว รู้เท่าทันกลโกงยุคใหม่ในโลกการเงินดิจิทัล ปิดท้ายด้วยประเด็นที่ซับซ้อนและใกล้ตัวผู้คนมากขึ้น กับโลกการเงินดิจิทัล เว็บทรี ฟินเทค คริปโต และ เอ็น เอฟ ที โดยการเสวนานี้เป็นการเตือนภัยและให้ความรู้เกี่ยวกับการหลอกลวงเพื่อการลงทุนในรูปแบบใหม่ๆที่มีความซับซ้อนโดยธนาคารแห่งประเทศไทยและกลต.ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับกฎระเบียบและข้อควรระวังในการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลผ่าน ดี เอส ไอ ได้ยกตัวอย่างคดีแชร์ลูกโซ่และการลงทุนที่เข้าข่ายฉ้อโกง ขณะที่โคแฟกได้แนะนำแนวทางการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อข่าวปลอมที่ชักชวนให้ลงทุนโครงการคนไทยรู้ทันซีซั่นสองตั้งเป้าหมายถึงคนไทยทุกคนผ่านการสร้างสรรค์เนื้อหาที่เข้าใจง่ายโดยร่วมมือกับครีเอเตอร์กว่า สิบ รายพร้อมจัดกิจกรรม แฮชแท็ก Challenge เอ๊ะถามอ๋อชวนคนไทยร่วมทำคอนเทนต์เตือนภัยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสร้างสังคมดิจิทัลที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์สำหรับทุกคนไทยให้ได้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและติดตามได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง TikTok และช่องทางโซเชียลมีเดียของหน่วยงานพันธมิตรผ่านแฮชแท็กคนไทยรู้ทันซีซั่นสองและเอ๊ะถามอ๋อที่ครั้งนี้ TikTok และ สิบสอง หน่วยงานพันธมิตรชั้นนำทั้งภาครัฐและภาคเอกชนได้ผนึกกำลังกันอย่างแข็งแกร่งเพื่อยกระดับเนื้อหาให้ครอบคลุมและเข้มข้นมากกว่าเดิมและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะถ้าหากคุณผู้ฟังทุกท่านต้องการฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันอิสริยากรอินทโชติและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ